สวัสดีครับ วันนี้มีภาพกุฏิหลวงตาบุญชื่นมาฝากญาติโยมของหลวงตาทุกท่านทุกคน กุฏิที่จำวัดของหลวงตาผู้สมถะโดยแท้ ที่กำลังเป็นที่กล่าวขานอยู่ในขณะนี้ เรียกเสียงร่วมอนุโมทนาบุญจากผู้คนทั่วไปอย่างล้นหลาม เรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธอายุ 73 ปี ได้ลาครอบครัวออกอุปสมบทแล้วซึ้งในรสพระธรรมจึงไม่ขอลาสิกขา โดยมีกุฏิที่จำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์ท้ายหมู่บ้าน บ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม หลวงตาบุญชื่นเป็นพระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ได้ออกธุดงค์หลังวันออกพรรษาทุกปี ปีนี้เริ่มต้นที่จังหวัดภูเก็ตมาจบที่บ้านเกิดของตัวเอง คือจังหวัดนครพนม เมื่อเริ่มออกธุดงค์ที่พักสงฆ์บ้านเกิด ด้วยการเดินเท้าเปล่า รับแต่น้ำไม่รับปัจจัย และสิ่งของอื่นๆ ตลอดเส้นทางกว่า 1,500 กิโลเมตร และล่าสุดหลายจังหวัดที่ผ่านมา ได้ปรากฏภาพที่สร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้กับผู้ที่พบเห็นมากขึ้นทุกวัน เมื่อในโลกสังคมออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพและก็ส่งต่อภาพกุฏิที่จำวัดคือที่นอน และศาลาสวดมนต์ที่ฉันข้าวชั้นเดียวของหลวงตาบุญชื่น กุฏิจำวัดไม่มีที่นอนไม่มีมุ้ง ต่างแบบง่ายๆ มุงด้วยหญ้าคา สมถะพอได้หลบแดดหลบฝนเท่านั้น จากการสนทนาธรรมกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ทำให้ทราบว่าหลวงตาเป็นพระนักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เดินธุดงค์เท้าเปล่าเพียงรูปเดียว ไม่มีกรด มีเพียงบาตรและย่าม ซึ่งภายในมีของใช้ที่จำเป็นเท่านั้น เมื่อฉันเช้าเสร็จก็จะนำน้ำปานะซึ่งญาติโยมเอามาถวายติดตัวไป แต่พอฉันเท่านั้น หลวงตาไม่ยึดติดของนอกกาย หลวงตาไม่มีปัจจัยติดตัว เพราะไม่ต้องใช้ ได้เงินมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำไม และไม่กลัวว่าจะเจ็บป่วย เนื่องจากสละทุกอย่างแม้แต่สังขาร เพราะต้องการเข้าถึงสัจธรรม หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ พระป่าธุดงค์เดินดินแห่งนครพนม พระดีไม่มีมนต์ สาธุชนกราบชิดสนิทใจ สาธุ